เมตตาปรมัตถบารมี การสละพระชนชีพของพระโพธิสัตว์ เมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในพระนครพาราณสี มีอมาตย์ของพระองค์คนหนึ่ง ประพฤติมิดีมิร้ายกับนางสนมข้างใน พระเจ้าพาราณสีจึงโปรดให้เนรเทศเสียจากแว่นแคว้นของพระองค์ อมาตย์ผู้นั้นต้องระหกระเหินไปถึงเมืองสาวัตถี สมัครรับราชการด้วยความขยันขันแข็ง จนกระทั่งเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าโกศล เมื่อได้โอกาสจึงกราบทูลยุยงให้พระเจ้าโกศลทุพพิเศน แคว้นโกศล ยกกองทัพไปประชิดพระนคร ทางเมืองพาราณสีไม่ทันรู้ตัว เมื่อถูกล้อมจำต้องยอมแพ้โดยดี พระเจ้าทุพพิเศนรับสั่งให้จับพระเจ้าพาราณสีมัดพระหัตถ์ไพล่หลัง จับใส่สาแหรก ให้พระเศียรห้อยลง โปรดให้แขวนประจานไว้ที่ประตูพระนคร พระเจ้าพาราณสีเมื่อถูกลงกรรมกรเช่นนั้นทรงปรารภถึงพระเจ้าโกศลว่า ประพฤติอย่างโจรแท้ๆ ไม่ทำอย่างกษัตริย์เลย ทรงสังเวชพระทัย ทรงเจริญเมตตาพรหมวิหาร ทำกสิณกรรมภาวนา เจริญฌาน ยังฌานให้เกิดขึ้นแล้วด้วยอำนาจแห่งเมตตาธรรมนั้น เครื่องพันธนาการก็หลุดออกหมด พระองค์ทรงประทับนั่งขัดบัลลังก์ ตั้งพระกายตรง ดำรงพระสติมั่นทำสมาธิในอากาศ ฝ่ายพระเจ้าโกศลเมื่อสั่งให้จัดการลงทัณฑ์แล้ว ทรงฉลองชัยชนะอยู่ ขณะนั้นเอง พระวรกายของพระองค์เร่าร้อนกระวนกระวายเหลือกำลัง รับสั่งว่าเราร้อนเหลือเกิน ทรงกลิ้งพระวรกายไปมาบนภูมิภาคนั้น พอได้พระสติก็ตรัสถามว่า นี่มันเรื่องอะไรกัน มีอะไรเป็นเหตุปัจจัยเล่า ทำไมฉันถึงร้อนอย่างนี้นะ อมาตย์ทั้งหลายจึงกราบทูลว่า ขอเดชะ พระองค์โปรดให้ทรมานพระราชาผู้ทรงธรรม ผู้หาความผิดไม่ได้ถึงปานนั้น ด้วยกรรมนั้นแล พระสรีระของพระองค์จึงทรงเล่าร้อนเหลือประมาณ ในทันใดนั้นเองพระองค์ก็มีรับสั่งให้อมาตย์ไปจัดการแก้มัดเสีย ปล่อยให้พระองค์เป็นอิสระ พวกอมาตย์รับพระราชโองการแล้วก็ออกไปที่นั้น ได้เห็นพระเจ้าพาราณสีประทับคูบัลลังก์ ตั้งพระกายตรง ทรงเจริญสมาธิอยู่ในอากาศ จึงรีบไปกราบทูลให้พระเจ้าโกศลทรงทราบ พระองค์ทรงเสด็จไปโดยเร็ว ทอดพระเนตรเห็นดังนั้นแล้วจึงกราบถวายบังคมพระเจ้าพาราณสี ขอพระราชทานอภัยโทษว่า ข้าแต่พระราชาผู้เป็นเอกราช ในกาลก่อนพระองค์ทรงบริโภคเบญจกามคุณพลั่งพร้อม บัดนี้พระองค์ถูกทรมานในที่อันไม่สม่ำเสมอ เหมือนกับเหวยากที่จะพ้นได้ ไฉนพระองค์จึงมิได้ลดความผุดผ่องลงเลย ทั้งพระชวีวัน และพระกำลังก็ยังคงผ่องใสกระปี้กระเป๋าอยู่อย่างเดิมขอเดชะ พระโพธิสัตว์ตอบว่า พระสหายทุพพิเสน ขันติความอดทน ตบะความเพียรเผาบาป ได้เป็นที่ปรารถนาพอใจแก่หม่อมฉันในกาลก่อน ข้าแต่พระสหาย เพราะมีความปรารถนาอยู่เช่นนั้นในกาลก่อน บัดนี้ไฉนเล่าจะละทิ้งผิวพรรณและกำลังกายอันมีค่าแต่เดิมมา ข้าแต่พระสหายผู้เป็นจอมนรชน สัตบุรุษทั้งหลายบรรเทาทุกข์ด้วยความสุข เป็นผู้มีจิตเห็นยิ่งในความสุข และความทุกข์ทั้งสองนั้นแล ขยายความว่า อธิวาสนขันติความอดทนคือความอดกลั้น และตบะจรณธรรม ธรรมคือการประพฤติเพื่อเผาบาปนั้น เป็นที่ปรารถนาของหม่อมฉันมาแต่เดิมทีเดียว บัดนี้หม่อมฉันก็ได้ตามความปรารถนานั้น จะพึงละผิวพรรณและกำลังอันมีมาแต่เดิมนั้นเพราะเหตุไรเล่า พระโพธิสัตว์ทรงแสดงว่า บุคคลธรรมดามีความสุขความทุกข์หรือโทมนัส บุคคลนั้นจะต้องละผิวพรรณ และกำลังอันมีมาแต่เดิม และเมื่อจะทรงแสดงสมบัติของตนให้ปรากฏ จึงตรัสว่า ข้าแต่พระสหายผู้ทรงยศ ทรงพระปรีชาชาญ ฉลาดหลักแหลม ทรงทนทานเพราะทรงอดกลั้นได้ กิจที่หม่อมฉันจะพึงทำคือทานศีลอุโบสถกรรม ทั้งหมดนี้หม่อมฉันได้บำเพ็ญเต็มที่แล้วแต่เดิมมา และเพราะหม่อมฉันได้ยศ ที่ไม่เคยได้ในการก่อน คือได้เมตตาภาวนา เพราะเมตตานั้น ผิวพรรณและกำลังวังชาของหม่อมฉัน จึงคงมีอยู่บริบูรณ์ ชนทั้งหลายที่เป็นสัตบุรุษบรรเทาความสุขในราชสมบัติ ด้วยทุกข์คือถูก ซัดโยนหรือถูกแขวนไว้ที่ประตูเมือง ที่พระสหายสร้างมันขึ้นมา หรือบรรเทาทุกข์นั้นได้ดังนี้แล พระโพธิสัตว์เวนคืนราชสมบัติแก่อมาตย์ทั้งหลายแล้วเสด็จออกผนวดเป็นฤาษีเจริญฌานดับขันแล้วก็ไปเกิดในพรหมโลก เมตตาที่พระโพธิสัตว์บำเพ็ญในครั้งนั้น เป็นการแลกเปลี่ยนกับชีวิตของพระองค์เพราะทรงยอมสละพระชนชีพ จึงจัดเป็นเมตตาปรมัตถบารมี